สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะก็จะเป็นคลิปในเรื่องของจำนวนจริงนะคะใน EP ที่ 5 กันแล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะก็จะสอนในเรื่องของการหารากที่ 3 นะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูโจทย์กันเลยค่ะ เริ่มแรกเรามาดูจากบทนิยามนะคะของรากที่ 3 กันก่อนเลยเนาะเขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริง รากที่ 3 ของ a ก็คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ a โดยสัญลักษณ์ของรากที่ 3 ก็คือจะเขียนอยู่ในรูปนี้นะจ๊ะ เราจะอ่านว่ารากที่ 3 ของ a นั่นเอง แล้วก็สิ่งที่น้องๆควรจะรู้ก็คือถ้าเราเอารากที่ 3 ของ a เนี่ยมายกกำลัง 3 เราสามารถถอดมาเป็น a ได้เลยเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวเราลองไปดูโจทย์กันเลยจ้ะ มาดูโจทย์ในข้อที่ 1 กันนะจ๊ะ โจทย์บอกว่าจงหารากที่ 3 ของ 8 รากที่ 3 ของ 8 ก็จะเขียนอยู่ในรูปนี้เนาะ เป็น square root แล้วก็ใส่เลข 3 ตรงนี้ลงไปเนาะ รากที่ 3 ของ 8 แปลว่าอะไรที่คูณกัน 3 ครั้งได้ 8 ถูกไหม อะไรที่คูณกัน 3 ครั้งได้ 8 ในข้อนี้ ถ้าน้องๆคิดไม่ออกให้เราเอา8ลองมาตั้งหารสั้นก็ได้ เอา8ลองมาตั้งหารสั้นก็ได้ แล้วก็หาว่าเลขอะไรหาร 8 ได้ลงตัวเนาะ พี่ใช้เป็นแม่2แล้วกัน 2 4 8 เสร็จแล้วไปต่ออะไรหาร 4 ได้ลงตัว ก็คือเลข 2 นั่นเอง ก็เป็น 2 2 4 แปลว่า 8 ตัวเนี้ยมันเกิดจาก 2 คูณกัน 3 ตัว ถูกไหม แปลว่าเกิดจาก 2 คูณกัน 3 ตัวก็เป็นรากที่ 3 8 ก็คือ 2 คูณกัน 3 ตัว ดังนั้นรากที่ 3 ของ 8 ก็จะถอดมาเป็น 2 นั่นเองจ้ะ ผ่านนะ ถัดมาจงหารากที่ 3 ของ 729 แสดงว่าตรงนี้เราก็ใส่รากที่ 3 เนาะ ของ 729 แปลว่าเรากำลังหาว่าอะไรคูณกัน 3 ครั้งได้ 729 เราก็เอาลอง 729 มาตั้งหารดู เราก็หาว่าเลขอะไรหาร 729 ได้นี้พี่ใช้เป็นแม่ 9 ละกัน โอเคไหม 9 หาร 7 ไม่ได้ มองเป็น 72 ถูกปะ 9 8 72 แล้วก็ 919 โอเคนะ เสร็จแล้วเราก็มองเป็น 81 อะไรหาร 81 ได้ลงตัวก็เป็น 9 9 81 ละกัน แปลว่า 729 มันเกิดจาก 9 คูณกัน 3 ครั้ง เกิดจาก 9 คูณกัน 3 ครั้ง มันก็จะใส่เป็นรากที่ 3 แล้วก็มองเป็น 9 คูณกัน 3 ครั้ง พอรากที่ 3 ก็เลยดึงออกมาตัวเดียวก็คือ 9 นะจ๊ะ ข้อนี้ก็เลยตอบ 9 จ้ะ อ่ะ ถัดมานะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อถัดไปเลยจ้ะ ถัดมาจงหารากที่3ของ4นะจ๊ะ ในข้อนี้4เนี่ยมันเกิดจาก2คูณ2ถูกไหมเดี๋ยวพี่เขียนก่อนละกัน รากที่3ของ4ก็คือเป็นรากที่3ของ4เขียนสัญลักษณ์แบบนี้4เนี่ยมันเกิดจาก2คูณ2ถูกไหม อันนี้น่าจะท่องในสูตรคูณได้เนาะ4เกิดจาก2คูณ2แต่ว่ารากที่3เนี่ยเราต้องจับ3ตัวถูกปะแต่ตรงนี้มันมีแค่2ตัวเอง แบบนี้เราถอดรูทได้ไหม ถอดออกมาไม่ได้ ถ้าถอดมาไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องตอบค้างรูทเอาไว้เลย โอเคนะ ข้อนี้เราก็เลยตอบค้างเป็นรากที่3ของ4แบบนี้ไว้เลยนะจ๊ะ ในกรณีที่เราดึง3ตัวออกมาไม่ได้เนาะ ถัดมาข้อที่4จงหารากที่3ของ12ก็คือรากที่3เนาะของ12ก็คือสัญลักษณ์แบบนี้ เราก็ดูซิ12มันเกิดจากอะไรคูณกัน12 12มันเกิดจาก ถ้าแยกตัวประกอบก็ได้เนาะ4 3 12ถูกไหม4 4แยกเป็นอะไร4แยกเป็น2กับ2ได้อะพี่ขยับขึ้นมาหน่อยละกัน4มันแยกเป็น2คูณ2ได้ แสดงว่า12มันเกิดจากอะไร12เกิดจาก2คูณ2คูณ3อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนเข้าไปแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นรากที่3ใช่ไหม12ก็จะกลายเป็น2คูณ2คูณ3ถ้าเราต้องการถอดรากที่3เราต้องจับ3ตัว แต่ในที่นี้มันไม่มี3ตัวที่เหมือนกัน อย่างนี้เราก็ถอดรูทไม่ได้ โอเคป่ะ อย่างนี้เราถอดรูทไม่ได้ เพราะมีแค่2ตัว เลข3ก็มีแค่ตัวเดียวอย่างนี้ไม่ได้ ดังนั้นต้องตอบค้างรูทเอาไว้เลยนะจ๊ะ อย่างข้อนี้ ก็จะตอบค้างเป็นรากที่3ของ12เอาไว้เลย โอเคนะ ในข้อที่ถอดไม่ได้ให้ตอบค้างรูทเอาไว้เลยนะจ๊ะ ถัดมาในข้อที่5จงหารากที่3ของ81ก็แปลว่าอ่ะใส่สัญลักษณ์ก่อนเนาะ รากที่3ของ81ก็เป็นแบบนี้ถูกไหม เราก็ลองเอา81ไปตั้งหารละกัน หรือว่าจะแยกตัวประกอบก็ได้เนาะ ถ้าไม่ตั้งหารนะเราก็ต้องคิดว่า81เกิดจากอะไรคูณกัน81เกิดจาก9คูณ9อ่ะ9ตัวนี้แยกต่อได้ไหม9แยกต่อได้ แยกเป็น3คูณ3 9ตัวนี้แยกเป็น3คูณ3โอเคปะ อย่างข้อนี้ เราต้องจับ3ตัวดึงออกมา1ตัว หมายความว่าไง หมายความว่า3ตัวเนี้ยเราจะดึงออกมาได้อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนกลับเข้าไปในโจทย์ก่อน รากที่3ของ81อ่ะ เป็นรากที่3ของ81เราก็เขียนเป็น3คูณกัน4ตัว3คูณกัน4ตัวย้อนกลับไปก็ได้81ถ้าต้องการถอนรากที่3แปลว่าถ้า3ตัวเหมือนกันเนี่ย เราจะดึงออกมาหน้ารูทได้ โอเคปะในข้อนี้มันก็จะกลายเป็น3ดึง3ออกมาได้ แล้วก็ค้างเป็นรากที่3ของ3เอาไว้นะจ๊ะ โอเคนะ ผ่านจะถัดมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในข้อถัดไปเลยจ้ะ ถัดมานะจ๊ะเรามาดูกันต่อเนอะเขาบอกว่าจงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้ ข้อที่1ให้เราหารากที่3ของ27เราก็ทำลักษณะเดิมเลยนะจ๊ะให้เราเอา27ลองไปตั้งหารสั้นก็ได้เนอะอะไรที่หาร27ได้ลงตัวอ่ะพี่ให้เป็นแม่3แล้วกันก็เป็น3 9 27แล้วก็เอาแม่3หารต่อ3อะไรได้9ก็3 3 9ดังนั้นรากที่3ของ27ถอดมาก็เป็นเท่าไหร่ มันก็คือ3คูณ3คูณ3ถูกไหม27เกิดจาก3คูณ3คูณ3ถอดรูทออกมาก็เลยมาเป็น3มันเองจ้ะ เหมือนเราจับ3ตัวดึงออกมา1ตัวนะ ถัดมาข้อที่2รากที่3ของลบ125ถ้าในนี้ติดลบเนอะเวลาคำตอบที่ได้มาก็ต้องติดลบเช่นกันนะเราก็ลองเอา125ลองไปตั้งหารสั้นเช่นเดิมเนอะหาว่าเลขอะไรหาร125ได้ลงตัวถ้ามันลงท้ายด้วยเลข5เราก็ใช้แม่5หารได้เลย5หาร1ไม่ได้มองเป็น12 5อะไรได้12ก็5 2 10ทด2มองเป็น25 5อะไรได้25ก็5 5 25ถ้า25เลขอะไรหาร25ได้ลงตัวนี้ก็น่าจะเป็น5 5 25แสดงว่า รากที่3ของลบ125มันก็คือรากที่3เนอะ ตัวนี้ถ้ามันติดลบความหมายมันคือเหมือนเอาลบ5คูณกัน3ครั้งนะจ๊ะ โอเคไหม เดี๋ยวพี่ขอขยับตรงนี้หน่อยแล้วกันเนาะมันคือลบ5คูณกัน3ครั้ง ได้ลบ125ดังนั้นเวลาเราถอดออกมา เราก็ต้องจับ3ตัวดึงมา1ตัวโอเคปะมันก็เลยถอดมาเป็นลบ5นั่นเอง ผ่านนะถัดมาข้อที่3นะจ๊ะรากที่3ของลบ1,331อ่ะเราลองเอา 1,331ลองไปตั้งหารดูซิ ว่ามันจะหารด้วยเลขอะไรดีในข้อนี้พี่เฉลยเป็น11ละกันเนาะเอา11ไปตั้งหาร11หาร1ไม่ได้มองเป็น13ก็เป็น11 1 11แล้วก็ทด2มองเป็น23 11อะไรต่อ11 2 22ทด1มองเป็น11แล้วก็11 1 11ก็จะออกมาเป็น121อะไรหาร121ได้ก็น่าจะเป็น11 11ได้121นั่นเอง แปลว่ารากที่3ของลบ1,331มันก็คือรากที่3แล้วก็เกิดจากอะไรคูณกัน3ตัวก็เกิดจากลบ11คูณลบ11แล้วก็คูณลบ11นั่นเอง โอเคนะดังนั้นเวลาเราถอดออกมาเราก็ต้องถอดติดลบด้วยเนาะคำตอบเป็นลบ11นะจ๊ะ ถัดมาข้อที่4ให้เราถอดหารากที่3ของ 0.01 0.01 ในข้อนี้ ถ้าเราปรับเป็น เศษส่วนเนาะมันให้เราปรับทศนิยมเป็นเศษส่วนก่อน อันนี้ทศนิยม2ตำแหน่งถูกปะ มันก็จะเป็นรากที่3ของ1ส่วน100 ถ้าน้องๆลองมองเนี่ย100เนี่ยมันเกิดจากอะไรคูณกัน มันเกิดจาก10คูณ10ถูกไหม มันเกิดจาก10คูณ10แปลว่าในข้อนี้ เราจะถอด รูทตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่า ถ้าเราต้องการถอดรากที่3เราต้องจับ3ตัว แต่ในที่นี้มันเป็นแค่10คูณ10มันเป็นแค่2ตัวเอง อย่างเงี้ยเราถอดรูทไม่ได้ เราก็ต้องตอบทำไม ตอบค้างรูทเอาไว้เลย โอเคบ้างในข้อที่เราถอดไม่ได้เนาะ เราก็ตอบค้างรูทเอาไว้นะจ๊ะ ผ่านนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในข้อถัดไปเลยจ้ะ มาดูกันต่อในข้อถัดไปนะจ๊ะ เขาบอกว่าจงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้ ในข้อที่5เขาบอกว่าหาค่าของลบรากที่3ของ 0.0064 ขั้นแรกให้เราปรับจากทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อนเนาะ ค้างรากที่3เอาไว้ตัวนี้ก็เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง 1 2 3 4 ก็จะเป็น64ส่วนด้วย 10,000 เนาะ ที่ส่วนด้วย 10,000 ก็คือทศนิยม4ตำแหน่ง เสร็จแล้วถ้าเราต้องการถอดรากที่3แล้วก็64ลองไปตั้งหารดูซิ อะไรคูณกัน3ครั้งได้64อ่ะพี่ใช้แม่4ละกัน 4 1 4 ทด2ใช่ไหมมองเป็น24แล้วก็เป็น4 6 24ได้16ก็ใช้แม่ได้ต่อ ใช้แม่4ต่อนะจ๊ะ ก็เป็น4 4 16แปลว่า64เนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก4คูณกัน3ครั้ง4คูณกัน3ครั้ง ส่วน 10,000 10,000เนี่ยคือ0 4ตัว แสดงว่ามันเกิดจาก10คูณกัน4ครั้ง โอเคปะ ถ้าเราต้องการถอดรากที่3เราต้องจับ3ตัว ถอดรูทออกมาได้ จับ3ตัว ถอดรูทออกมาได้ โอเคไหม มันก็จะกลายเป็นอะไร กลายเป็นลบ4ส่วน10ส่วนตัวนี้10ตัวนี้ที่ถอดไม่ได้ต้องค้างรูทเอาไว้นะจ๊ะ ค้างเป็นรากที่3ของ10เอาไว้ โอเคนะ ตัวนี้เดี๋ยวพี่เขียนยาวหน่อยชื่อ ถัดมาไปดูกันต่อในข้อที่6นะจ๊ะ อันนี้เป็นลบ แล้วก็รากที่3ของลบ 0.216 ให้เราปรับตัวนี้จากทศนิยมเป็นเศษส่วนก่อนเนาะ ก็เป็นรากที่3ใช่ไหม เป็นรากที่3อันนี้ปรับให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือลบ216ส่วนด้วยเท่าไหร่ อันนี้ทศนิยม3ตำแหน่ง ก็เลยส่วนด้วย 1,000 เราก็ต้องหาว่าอะไรคูณกัน3ครั้งได้216อะไรคูณกัน3ครั้งได้ 1,000 เราก็เอา216ลองมาตั้งหาร อันนี้ใช้แม่อะไรดี แม่6โอเคปะ อันนี้ถ้าเรา6หาร6หาร2ไม่ได้มองเป็น21ถูกปะ6 3 18 6 3 18 18ทด3มองเป็น36 6อะไรได้36ก็คือ6 6 36เสร็จแล้วอะไรหาร36ได้ลงตัวอันนี้ก็น่าจะเป็น6 6 36แปลว่า216ลบ216ละกันมันเกิดจากลบ6คูณกัน3ครั้งอ่ะพี่ขยายความก่อนเนาะเป็นรากที่3ใช่ไหมลบ216มันเกิดจากลบ6คูณกัน3ครั้ง ส่วนด้วย 1,000 1,000 ก็เกิดจากมี0 3ตัวเกิดจาก10คูณกัน3ครั้ง ถอนรากที่3จับ3ตัว ดึงออกมา1ตัวจับ3ตัวดึงออกมา1ตัวแสดงว่าข้อนี้ถอดรูทมาได้ก็เป็นลบใช่ไหม แล้วก็ ลบ6ส่วน10นั่นเอง ลบเจอลบกลายเป็นบวกถูกไหมข้อนี้ก็เลยกลายเป็น6ส่วน10หรือตอบเป็น 0.6 ธรรมดานะจ๊ะเพราะว่าตรงนี้ลบเจอลบเป็นบวกนะ ผ่านจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในข้อถัดไปเลยนะจ๊ะ ถัดมานะจ๊ะเขาบอกว่าจงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้ ถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้เนาะมันจะเหมือนในสมบัติของตัวรากที่3ก็คือถ้าเราเจอรากที่3เนาะและในก้อนนี้เป็น a ละกัน แล้วมันยกกำลัง3อยู่เนี่ยเราสามารถดึงตัวที่อยู่ในรูทเนี่ยมาตอบได้เลยโอเคปะมันจะตอบ a ได้เลยแสดงว่าข้อนี้รากที่3ของ27ยกกำลัง3เราก็ตัดไป ตัดเหมือนรากที่3กับกำลัง3ออกไปได้เลยแล้วก็ดึง27มาตอบได้เลยจ้ะ ข้อที่2เช่นกันรากที่3ของลบ125แล้วก็ยกกำลัง3เราเหมือนถอดรากที่3กับกำลัง3เนี่ยมันตัดออกไปได้เลยดึงมาเป็นลบ125ได้เลย ถัดมาข้อที่3รากที่3ของลบ1331ยกกำลัง3เราก็ตัดรากที่3กับกำลัง3ไปได้เลยเนาะดึงข้างในนี้ออกมาได้เลยเป็น ลบ1331นะจ๊ะ ถัดมาข้อที่4รากที่3ของ 0.01 ยกกำลัง3ตัวนี้เราก็ตัดออกไปได้เลยเนาะเราก็ดึง 0.01 ออกมาได้เลยจ้ะ โอเคนะ ในคลิปนี้ในเรื่องการถอดหารากที่3เนี่ยก็ขอจบไปถึงข้อนี้เนาะยังไงพี่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากติดตามในคลิปถัดไปนะว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ